พาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกฤดูกาล 2015 ครับ ที่สนามลีโอสเตเดียม BGFC ครับต้อนรับการมาเยือนของ Air Force Central FC ครับ ซึ่งก่อนเกมก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับเติมชัยพรหมวิชัยครับ นักเตะของ Air Force Central ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มเกมนี้ครึ่งแรกครับ เป็นทางด้าน Air Force ที่มีจังหวะทำประตูได้มากกว่าทีม BG ครับที่ส่งผู้เล่นชุด 2 ลงสนามนะครับ แต่ในช่วงท้ายครึ่งแรกเกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับ จังหวะแปของชาตรีฉิมทะเลลูกนี้ครับ อนุวัฒน์พรหมโยธาเปิดมาให้เจ้าหนุ่มชาตรี แต่ก็ยังเฉี่ยวเสาสองออกหลังไป หลังจากนั้นเนี่ย BG ยังได้ลุ้นครับ จังหวะเปิดเข้ามาของปิยชาติถามพันธ์ลูกนี้ครับ เป็นโกชิโอคุโบะขึ้นเทคตัวโหม่งลูกนี้ก็ยังเหินข้ามคานออกหลังอีกครับ ช่วงท้ายเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ชาตรีฉิมทะเลโฉบมาโขกเสยลูกนี้ครับแม่บอลมันชนคานครับ ผ่านแซมมวลปอคันนิงแฮมไปแล้ว หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับ เกมในครึ่งเวลาแรก ครึ่งหลังเนี่ยทางด้าน BG มาได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะหลุดเข้าไปดีดข้ามหัวผู้รักษาประตูลูกนี้ของชาตรีครับ 1-0 บางกอกกล๊าส FC ครับปลดล็อกขึ้นนำไปแล้วครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง หลังจากนั้นครับ BG เกือบจะได้ประตูที่ 2 ครับ จังหวะหลุดเข้ามาของลาซาลัสไคมี่จังหวะนี้ครับจักรพงษ์เรนุมาตออกมาบล็อก แล้วพยายามยิงลูกนี้ครับ จังหวะสุดท้ายเป็นบดินทร์ผาลาได้เบี่ยงยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ บางกอกกลาสครับได้ลุ้นอีกครั้งครับ จากจังหวะล็อกตัดเข้ามายิงด้วยซ้ายของทางด้านสุเดชธงชัยและลูกนี้บอลมันปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับ ประตูแรกของเจ้าโยครับ ในช่วงออกสตาร์ทเกมอุ่นเครื่องครับ 2-0 ครับ BG หนีห่างทางด้านแอร์ฟอร์ซออกไป หลังจากนั้นดาโก้มีโอกาสยิงฟรีคิกลูกนี้ก็ยังติดเซฟผู้รักษาประตูของแอร์ฟอร์ซครับ จังหวะเกมรุกของทางด้านบางกอกกลาสครับยังเล่นงานแอร์ฟอร์ซในครึ่งเวลาหลังได้อย่างต่อเนื่องและจังหวะผ่านบอลเข้ามาลูกนี้เป็นไอแซคฮอนนี่ครับ สกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองไปครับ 3-0 ครับ BG หนีห่างทางด้านทีมเยือนออกไป เป็นการเตรียมทีมลงอุ่นเครื่องนัดแรกครับ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มได้ครับหมดเวลาการแข่งขันเป็นทางด้านบางกอกกลาสครับเปิดบ้านเอาชนะแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล FC ไปได้ 3-0 ครับ
Yeah, I think that we are in the right way, no? Because the intensity, I like the intensity, especially in the second half, and also the capacity for move the ball. And I think that, okay, more or less today we can see a little bit the things that we are working in the training sessions, and because now we are in the precision, no? We have to continue working the way that we play. I like maybe in the first half we play very much to the feet. We have to sometimes look for a little bit more the spaces and then also a little bit more situations 1-1. But it's normal, no? Because now is we are watching players, young players also, and then this kind of things happen in precision. But I am happy. I am happy with at the moment with the 2 weeks of working. The attitude of the players is so good. Is so good, and when the attitude is good and the players want to do good things and want to do a good season, everything is easy, no? And then I think that we are in the right way.
ก็รู้สึกว่าที่เราซ้อมมาเรามาถูกทางแล้วนะครับสำหรับนัดแรก เพราะว่าก็ซ้อมเรื่องทั้งการหาตำแหน่งการเคลื่อนบอลต่างๆ เพราะว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรามีsession เนี่ยก็ถือว่าพอใจมากพร้อม movement ของนักเตะและความการวิ่งความทุ่มเทของนักเตะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือทัศนคติของนักเตะที่ต้องการทำสิ่งที่ดีต้องการทำสิ่งต่างๆ เพื่อทีมให้ดีขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากครับ คิดว่าพวกเรามาถูกต้องนะครับ
ต่อจากนี้
Yeah, now it's very early, no? Because okay, we are working. We have to play against teams very strong. I think that in these kind of matches we can see which is our weakness points, our debilities, and I think that the thing is the things that we request to the players that, okay, when we lose the ball, come back, stay everybody together, stay together, everybody behind the ball. I think that this is today I was in the piece. And after that also another thing that I request to the players is keep the ball as much as possible. And then today, okay, we keep the ball the most of the time, and then also we create some counterattacks, we score goals, we create chances, and then for me is the most important. And also the intensity, no? The intensity, the capacity of pressing today was interesting, and then I am happy for that.
ก็สำหรับแมตช์เรื่องปัญหาก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ยากสำหรับเราแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ดูทั้งความสามารถแล้วก็จุดอ่อนของเราสำหรับวันนี้ในแมตช์วันนี้ทุกอย่างที่เขาต้องการจากนักเตะทั้งเรื่องการครองบอลเก็บบอลการ counter attack ต่างๆเนี่ยนักเตะสามารถทำได้ดีมาก แล้วสิ่งที่สำคัญที่ต้องการจากนักเตะมากที่สุดก็คือความทุ่มเทการวิ่ง ความทุ่มเทต่างๆ ซึ่งนักเตะก็ทำได้ดีครับ